ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งฮะวันนี้มาในมาดผมมาปกคลุมหน้าผาก <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับแต่ต้อง มี ประโยชน์ครับมีประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อใครบางคนแน่นอนครับ สำหรับ มาแบ่งปันเรื่องใบขับขี่ครับใบขับขี่สำหรับผู้พิการนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงผู้พิการ ทางร่างกายคือแขนขาขาดแล้วก็ผู้พิการด้านสายตาครับ ตาบอดสี ตาบอดสีก็ทำไม่ได้แน่นอนครับตาบอดสีแต่ตาบอดข้างเดียวทำได้ไหม บอดสีข้างเดียวงี้ คือบอดสนิทข้างเดียวงี้ทำได้ไหม มามาพูดเสริมครับเสริม เพิ่มเติมเกี่ยวกับตาบอดครับวันนี้มา ขอใบรับรองแพทย์ตัวนี้สองใบเลยครับสองใบเลย พิการทางด้านร่างกายใบหนึ่ง <laughs> ทางด้านสายตาอีกใบหนึ่งครับเพิ่มเติมอีกปีนี้ <laughs> ปีนี้เพิ่มเติมอีก หนึ่งหนึ่งรายการครับก็จะมาพูดถึง ทางด้านกายกับทางด้านสายตาด้วยครับเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะทำใบใบขับขี่ครับที่ผู้พิการนะครับทางร่างกายขาขาดสองข้างทำได้ไหม <laughs> แขนขาดสองข้างทำได้ไหมทำได้ครับ ทำได้เดี๋ยวจะมารายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ ด้านสายตาอีกครับสายตา รายละเอียด ให้ พูดกัน ให้ฟังรายละเอียดครับทำได้ ทำได้ไหมด้านสายตาเดี๋ยวคอยติดตามด้านสายตาครับแต่ด้านด้านร่างกายแขนขาทำได้นอนครับเดี๋ยวมาละเอียดให้ดูครับ รายละเอียดจะให้ดูตัวอย่างครับวันนี้ มาใบรับรองแพทย์ก่อนนะครับใบรับรองแพทย์ที่ต้องไปประกอบ นะทางด้านสายตาตรวจสายตายังไงร่างกายยังไงดูรายละเอียดใบรับรองแพทย์ก่อนนะครับ วันนี้ ก็มาดูรายละเอียดครับรายละเอียดเกี่ยวกับใบรับรองแพทย์ก่อนนะครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งรีวิว <laughs> เหมือนกับละเอียดเหมือนกับรีวิวสามล้อครับ <laughs> ทุกซอกทุกมุม ให้รู้ให้เห็นกันจะจะ เดี๋ยวนี่ใบเสร็จค่อยดูครับใบเสร็จ เท่าไหร่ครับ ไอ้ ค่าค่าใบรับรองแพทย์ของตาจะจะแพงกว่าแพงกว่าของกายครับ นี่ครับ สำหรับใครที่แขนขาขาดนะครับทำได้ครับเพื่อนผม ขาข้างเดียว มีใบใบใบขับขี่ครับมีแขนเดียวงี้ก็มีใบขับใบขับขี่ครับแขนขาด ต่ำกว่าต่ำกว่าข้อศอกอีกครับก็ก็มีใบขับขี่ครับสองข้างเลย อย่างที่ผมลงครับไอ้หนุ่มสุรินทร์ครับเนี่ยมีใบขับขี่มีใบมีใบขับขี่นะครับอ่าอย่างอีกอีกคนก็ขาขาดสองข้างอย่างนี้ มีครับเพื่อนผม ว่ายน้ำ ก็มีใบขับขี่ครับใบอนุญาตขับขี่ลักษณะแบบนี้ครับแขนขาครับจะร้อยเดียวครับใบใบรับรองแพทย์จะจะร้อยเดียวครับกับคนปกตินะครับใบรับรองแพทย์จะได้อย่างนี้ ลักษณะแบบนี้ครับ คือไม่มีโรคประจำตัวอ่าไม่มีโรคประจำตัว ลมชักบ้าหมูเนี่ยครับไม่ลมชักบ้าหมูแล้วก็ ระบุแพทย์ระบุมาว่า มือขวาขาดอย่างนี้ครับ ลงชื่อมาแค่นี้ครับ นี่ครับก็เอาใบนี้ไปยื่นไอ้ ขนส่งครับทำใบอนุญาตขับรถก็ทดสอบขับรถขับผ่านก็ได้ครับขับผ่านก็โอเคมีใบขับขี่แค่นั้นครับต้องมีใบรับรองแพทย์ทุกปีครับไปต่อปกติจะต่อแค่ใบเดียวครับร้อยเดียวแต่ปีนี้มาตาข้างหนึ่งมองไม่เห็นครับต้องมีเพิ่มเติมอีก <laughs> ยุ่งยากเลยครับวันนี้ไปมหาราชก็เครื่องเสียครับต้องมาเทพรัตน์ดีครับเครื่องที่โรงพยาบาลเทพรัตน์มีเครื่องครับนี่ครับเป็นเครื่องตรวจ จะมีสองใบครับ จะมีสองใบ ทางทางโรงพยาบาลจะให้มาสองใบครับ ใบรับรองแพทย์เกี่ยวกับตาสายตานะครับเขาจะมีระบุไว้นะครับนี่ลานลานสายตาให้ดูกับตัวอย่างครับ นี่ ดูตัวอย่าง ระเบียบการ กรมการขนส่งทางบกว่าด้วยการดำเนินการเกี่ยวกับ ใบอนุญาตขับรถ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์สำหรับคนพิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะสี่สิบเอ็ด กำหนดให้บุคคลที่สายตาพิการหรือบอดหนึ่งข้างต้องมีใบรับรองแพทย์ จากจักษุแพทย์ครับ จักษุแพทย์เท่านั้นนะครับคือโรงพยาบาลที่ไม่มีจักษุแพทย์ออกให้ไม่ได้นะครับ ต้องมีแพทย์เฉพาะทางครับอย่างโรงพยาบาลสีคิ้วสูงเนินเนี่ยไม่มี จักษุแพทย์นี่ออกไม่ได้นะครับออกได้แต่ใบแบบนี้ครับ แขนขานี่ครับออกได้ทั่วไปครับทุกโรงพยาบาลครับ เป็นโรงพยาบาลครับเท่านั้นครับ นี่ได้สูงเนินสีคิ้วนี่ก็ได้ครับแต่แต่สายตาไม่ได้นะครับต้องมีเฉพาะทางครับ ในโคราชก็มี มหาราชกับเทพรัตน์ครับเทพรัตน์นี่ครับ นี่ถึงไหนแล้ว อย่างแล้วก็ จักษุแพทย์เพื่อยืนยันว่าสายตาข้างที่ไม่พิการหรือบอดมีความกว้างขององค์ของลานสายตาครับมีมีมีกำหนดของลานสายตาอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบองศาอ่า อย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบองศาในแนวนอนนะครับอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างน้อย และอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบองศาในแนวตั้งครับห้ามต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกับยี่สิบครับถ้า ค่าเท่านี้กับ กับเกินนี้ได้ครับเออได้ถ้าต่ำกว่าต่ำต่ำกว่านี้คือไม่ได้นะครับต่ำกว่านี้คือไม่ได้องศาในแนวตั้งโดยใช้วัสดุการทดสอบสีขาวขนาดสามมิลลิเมตรระหว่าง ศูนย์จุดสามสาม เมตรมาแสดงยืนยันและประกอบคำขอรับใบอนุญาตขับรถด้วยนี่ครับ ก็จะมีนี่ครับ ผ่านครับนี่ ด้านด้านขวานะครับด้านขวาแนวนอนหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเกณฑ์เขาหนึ่งร้อยยี่สิบคือผ่านนะครับ องศาแนวตั้งยี่สิบองศาคือผ่านนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบองศาอย่างนี้คือผ่านครับนี่ ก็รอสอบสอบขับอย่างเดียวครับทีนี้สอบขับคนพิการเขาสอบขับทุกครั้งครับที่ต่ออายุครับ อายุห้าปี ต่ออายุก็ต้องสอบขับทุกครั้งครับของสำหรับคนพิการครับคนปกติจะไม่สอบนะครับ ก็ผมรู้เล็กน้อยครับ ดูไว้ใช่ว่าเสียบาแม่ขามครับใส่ที่มีญาติคนพิการก็อยากทำใบขับขี่ก็ทำได้นะครับนี่ นี่ครับกำหนด สำหรับผู้พิการกฎหมาย ออกมา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับตาบอดทำได้นะครับตาบอดข้างเดียวบอดสนิทเลยครับทำได้ครับก็ทำได้ครับแต่ตาข้างหนึ่งอ่ะเกณฑ์ครับเกณฑ์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ แนวนอนแล้วก็ ยี่สิบองศาแนวตั้งครับ ความความกว้างของลานสายตานะครับนี่จะออกมาครับนี่แพทย์จะระบุมาอย่างนี้ครับ คือผ่านนะครับ องศา นี่ครับ องศานี่ครับ แนวตั้งแนวนอนนี่คือผ่านนะครับผ่านเกณฑ์คือสอบขับอย่างเดียวครับอีกใบหนึ่งดูอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งลักษณะ จะได้สองใบ นี่ครับ ใครที่ตาบอดสนิทข้างหนึ่งอยากมีใบขับขี่ทำได้ครับทำได้ถ้าตรวจผ่านนะครับต้องไปตรวจเสียค่าตรวจ เสียค่าตรวจไอ เดี๋ยวจะใบเสร็จให้ดู <laughs> ค่าตรวจเท่าไหร่ มีใบเสร็จทั้งสองอย่างครับ ทั้งกายแขนขาแล้วก็ตาครับ นี่ของผมสองใบเลยครับ ทั้งแขน <laughs> ทั้งกายทั้งตาเลยตาข้างหนึ่งมองไม่เห็น ต้องมีใบรับรองแพทย์สองอย่างเลย อันนี้ก็ การตรวจคัดกรองมองเห็นเนี่ย ทางชีวศาสตร์ทางนี้อันนี้ตัวเลขครับนี่ตัวเลขครับนี่มองเห็นเต็มเป๊ะครับแปดสิบห้า เจ็ดสิบ สามสิบห้านี่ครับ นี่ให้อ่านอ่านตัวเลขครับอ่านตัวเลขนี่ได้เต็มเป๊ะเลยครับนี่ <laughs> ตาตาด้านปกตินะครับนี่ตรวจอันนี้คือตรวจวัดอ่านตัวเลขครับอ่านตัวเลข อ่านตัวเลข นี่ครับ อ๋อคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับไอ้ ผู้พิการสายตานะครับผู้พิการสายตาก็จะได้ใบเดียวครับ ถ้าถ้าพิการสายตานะครับ ก็จะเอาใบใบนี้ไปครับใบนี้ไปนะครับสายตาตาข้างเดียวนะครับ ใบรับรองแพทย์ ก็จะได้ใบเดียวนี่มั้งเพราะว่ามี อันนี้ไม่ไม่พบโรคต่างๆเหมือนกันนะครับ ก็ได้สองใบเลยก็ใบแบบนี้ใบหนึ่ง ปกติจะมีใบเดียวครับใบเดียวแค่นี้ ใบเดียวแค่นี้ สำหรับคนปกตินะครับนี่ก็ร้อยเดียวร้อยเดียวสำหรับใบนี้ สายตาครับใบเสร็จนี่ใบเสร็จยืนยันนะครับ สองร้อยห้าสิบครับสองร้อยห้าสิบ <laughs> สองร้อยห้าสิบ สำหรับใบตรวจ เหมือนกับคนปกติครับเหมือนปกติครับไอแต่เขาจะลง ว่าพิการด้านไหนครับคนปกติก็ เท่ากันครับ เสียเท่ากันครับร้อยหนึ่งครับเท่ากับคนปกติครับใบรับรองแพทย์ นะครับต้องโรงพยาบาลเท่านั้นครับอนามัยคลินิกไม่ได้นะครับแต่ก่อนเคยแต่ก่อนผมทำตั้งแต่ต่อสองครั้งมั้ง เคยไปเอาของคลินิกได้นะครับต่อคลินิกใบรับรองแพทย์ของคลินิกเคยเคยไปต่อทะเบียนต่อใบอนุญาตขับขี่อยู่สองครั้งครับของของคลินิกนะครับ หลังจากนั้นมาก็โรงพยาบาลอย่างเดียวครับคลินิกไม่ได้ครับอ่าก็เคย เอา ใบรับรองแพทย์จากคลินิกครับจากคลินิก <laughs> ไปต่อได้นะครับแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนมั้ง เคยสองครั้งครับเคยต่อสองครั้งแล้วใบ รับรองแพทย์จากคลินิกครับหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ครับก็ไม่ได้ก็ต้องโรงพยาบาลอย่างเดียว ถึงจะได้ครับถึงจะได้ต้องโรงพยาบาลออกให้อย่างเดียวถึงจะเอาใบรับรองแพทย์ไปต่อได้แต่ก่อนคนปกติก็ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์มั้งครับแต่ก่อน <laughs> ใช่ครับ เขาก็เอาใบขับขี่เก่าไปต่อแค่นั้นครับเดี๋ยวนี้ต้องมีทุกคนครับใบรับรองแพทย์คนปกติก็ต้องมี <laughs> ใบรับรองแพทย์ครับต้องใช้ครับคนปกติไม่ใช่ใช้แต่คนพิการนะครับคนปกติก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ทุกคนครับต่อใบอนุญาตขับขี่ครับเดี๋ยวนี้ครับ แต่คนพิการจะมีระบุ คนคนปกติก็เหมือนกันครับตรวจเหมือนกันไม่มีโรคไม่มีอะไรปกตินี่ครับ น้ำหนักความดันอะไร ครับ ของปกติครับ ของตา สำหรับตาก็ต้องวัดลานสายตาครับลานสายตา ในแนวตั้งและก็แนวนอนครับ มีความกว้างของลานสายตาครับมีเกณฑ์เกณฑ์ก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบในแนวนอนครับ แล้วก็ยี่สิบองศาในแนวตั้งครับห้ามต่ำกว่าเกณฑ์ครับ ถ้าร้อยยี่สิบกับยี่สิบนี่ได้ครับคือได้สอบครับ นี่ครับต้องมาวัดดูก่อนครับใครที่อยากสอบสำหรับคนที่มองไม่เห็นตาข้างนึงมองเห็นนะครับต้องมาวัดดูก่อนครับถ้าได้เกณฑ์นี่คือคือผ่านครับคือผ่านคือสอบได้มีใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่ตามกฎหมายครับ แต่หลายๆคนก็มีซื้อเอามันรู้มันได้หรือเปล่าครับบางคนบอกว่าซื้อเอาผมผมก็ไม่เคยซื้อครับมีแต่ผมทำเอาถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่เคยซื้อครับ <laughs> ไม่เคยซื้อแต่ก็ไปมาทั่วทิศ ทั่วทิศอ่า เหนือใต้ออกตกก็ไปมาหมดแล้วครับก็ไม่ไม่มีประวัติอุบัติเหตุนะครับคนพิการก็ระมัดระวังเป็นพิเศษครับ <laughs> คนพิการนี่ขับรถดีกว่าคนปกติครับระวังกว่าคนปกติครับไม่สวิสวัสดอืมผมว่าคนพิการเนี่ยปลอดภัยกว่าคนปกติอีกขับรถครับ <laughs> แต่ตรวจคนพิการเนี่ยเข้มข้นเลยครับเออผมเข้มข้นเลยครับ ไปไหนมาไหนก็ ไม่มีเคยเกิดเกิดอุบัติเหตุครับคนพิการส่วนมากจะต้องระวังเป็นเป็นพิเศษครับเวลาระวังตัวเป็นพิเศษครับ อย่างเพื่อนผมอย่างนี้ แขนขาดสองข้างเลย ใต้ข้อศอกด้วยนี่ขับรถก็ไม่เคยไปชนใครนะ <laughs> คิดดูแต่คนมือมีมือมีเท้าครบเนี่ยชน ชนโน่นชนนี่นะครับ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนคนประมาทของคนนะครับประมาทนะครับก็ก็ก็รู้ว่าใช้บาทใส่บาแบกหามนะครับก็ก็เป็นประโยชน์แน่นอนครับสำหรับคน สำหรับใครหลายคนนะครับต้องมีเคสแบบนี้ครับ ก็ให้รู้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับ สำหรับรอดูติดตามดูตอนใบขับขี่ใบใหม่ครับ <laughs> ใบใหม่หลังอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะไปสอบจะได้ใบขับขี่ไหมรอติดตามดูครับติดตามดู <laughs> ติดตามดูผลสอบ ก็ต้องรออีก นั่นน่ะลูกชายนั่นแหละลูกชายขับรถได้ลูกชายตอนนี้ก็สิบปีรออีก รออีกไม่เกินสิบปี <laughs> ลูกชายก็ทำใบขับขี่ได้ผมก็ เลิกทำแล้วใบขับขี่ <laughs> ไม่ไปทำแล้วยุ่งยากให้ลูกชายขับแล้วทีนี้ มอบธุรกิจให้ลูกชาย <laughs> ลูกชายก็ขับซื้อของซื้ออะไรแล้วทีนี้ลูกชายรออีก นี่ก็ กี่ปีแล้ว สิบปีแล้วเนี่ยอีกสิบปีอีก ใบขับขี่ได้ก็ สิบแปดปีใช่ไหม สิบหกปีขึ้น รออีกไม่ถึงสิบปีครับไม่ถึงสิบปีก็ลูกชายมีใบขับขี่ก็ยกให้ลูกชายทีนี้ อย่าไปไหนก็ให้ลูกชายขับให้ <laughs> ทางไกลๆก็ไม่ไม่ได้ไปต่อแล้วทีนี้ รออีกนี้ก็ต่ออีก ต้องทำอีกสัก อีกรอบนึงนะต้องทำอีกรอบนึง <laughs> นี่ก็ห้าปีทำอีกรอบนึงก็ ไม่ทำแล้วทีนี้ ก็ให้ลูกชายขับแล้วทีนี้ ชายสองคนมีคนขับรถ <laughs> ครับผมก็ เล็กๆน้อยๆความรู้เล็กน้อยครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดมากระลง <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เป็นความรู้เล็กน้อยดีๆต่อไปครับกับ จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับ ก็มี สามล้อมือสองมีเพจสามล้อมือสองชุดสร้างสามล้อครับ ก็ฝากติดตามให้ด้วยครับใครต้องการชุดสร้างก็เก็บเงินปลายทางครับสบายใจได้ครับชุดสร้างไว้ลุยๆครับลุยสวนเป็นประโยชน์นะชุดสร้างอันนี้ก็ จะกลับบ้านนะครับนี่จะกลับบ้านแล้วเพิ่งทำเสร็จนะครับบานมัดเนี่ยใบรับรอง <laughs> จะกลับบ้านแล้วครับผม รีวิวให้ดูครับความรู้น้อยเล็กๆน้อยๆก็รอดูไปสอบ นัดลงลงคิวไว้จันทร์หน้าครับจันทร์หน้าสอบ จันทร์หน้าจันทร์ถึงนี้เดี๋ยวนี้เดือน เดือนสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเดือนสิงหาครับเดือนสิงหา วันที่วันจันทร์นี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สิงหา ตอนวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ว่าหมดอายุวันที่หนึ่งหนึ่งกันยา ต้องไป ก่อนก่อนหมดอายุ ครับก็ ฝากไว้แค่นี้ครับจะเอมือหนึ่งครับผม